สบายดีเมื่อนี้ดิวจิมาโชว์วิธีเห็ดกวนมักนัดเนะเาะพอมีคนขอมาดิวจิมาเห็ดวิธีง่ายๆอาเห็ดจังใดแต่วิธีนี้มันอาจจะใช้เวลาดนเด้อพวกเจ้าเพราะว่ามันต้องได้ขวนเนาะใช้เวลาหน่อยหนึ่งก็มาล้างข้างนอกให้มันสะอาดเนาะแล้วเขาก็มาตัดตัดเป็นเปียงเป็นซิ้แน่นหน่อยออหลังจากเขาตัดแล้วเขาก็มาปัน่น แต่ให้งามอย่าปั่นให้มันม่งนไหลด้วยว่าถ้ามันไหลมันสิ่งขวนมันจะบแซ่านะให้มันมันเป็นต่อนน้อยหนึ่งเวลาเขาขกวนออกมามันจะแซ่บอันนี้เป็นโคโคทบัตเตอร์ถ้าหัาบ่มีเขาก็ใส่โคโคทออยก็ได้ล้อันนี้มันกะทินอ่าน้ำมักพามันจะมีหลายแบรนด์เนาะแต่ว่าเอามาให้เบิงว่าดูไซส์แบรนด์ไหนแน่แล้วเั่ก็ ใส่ประมาณสามบวงดิใส่สามบวงะกะับน้ำกะทิลงไปเกลือลงเกลือทอกลงไปน้ำตาลนี่ม่น้ำตาลปิดเนาะอาแล้วแต่มักนัดเหาจะวหวานสำาใัแต่ว่าดิใส่แต่สี่ก้อนตามไปด้วยมักนัดที่เหาปั่นเนาะแล้วเหาก็ปนกันแล้วก็คนคนเขาใส่ไฟแห้งก็ได้ตอนแรกๆเขาใส่ไฟแห้งแต่ถ้ามันฟดแล้วเหาเห็นนั้นฟดขึ้นมาเขาก็ตักถิ่มเนาะตักถิ่มละเหาว่าค่อยคนไป ทุกๆบันพยายามคนดูๆเดิพวกเจ้าเดินประทันมันใหม่ไวที่สุดแล้วเขาก็มอนไฟลงแล้วเขาสิสังเกตเบิ่งว่ามันคอยแคนเขาแคนเขาตักมาแลวปล่อยมันลงนะเขาสิเห็นว่ามันแคนเขาเนาะแล้วเขาก็ใส่ไฟอ่อนๆนออ่อนที่สุดที่เขาเห็นแล้วหู้ว่ามันแห้งเริมแห้งและเลิกได้แล้วเขาก็จะปลดไฟแล้วเลยเห็นปะแต่ใช้เวลาประมาณสองถึงสามชั่วโมง thank you